เด็กหญิงพิงพิงช่วยไปถามเพื่อนๆในห้องให้ครูทีนะจ๊ะว่ามีใครจะทำประกันอุบัติเหตุบ้าง
ได้ค่ะ ประกันอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนนี่ดีจังเลยนะคะ เบี้ยประกันราคาก็ถูกจับต้องได้
ใช่จ้ะและยังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมายสำหรับนักเรียนครูอยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำประกันอุบัติเหตุเพื่อตัวของนักเรียนเองด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ยังไงหนูจะไปแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคน คุณครูให้มาถามว่า มีใครสนใจจะทำประกันอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนบ้าง ไม่มีใครสนใจจะทำเลยเหรอ เบี้ยประกันก็ราคาถูก สิทธิประโยชน์ก็อีกมากมายเลยนะ
เราไม่ต้องทำประกันหรอกเพราะเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย
ขี้โม้ เราก็เหมือนกัน
เราก็ด้วยครับ แล้วประกันอุบัติเหตุมีสิทธิประโยชน์ยังไงบ้าง
ประกันอุบัติเหตุให้ความคุ้มครองทุกแห่งทั่วโลก และตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา อาทิเช่น อุบัติเหตุจากการเล่นกีฬา อุบัติเหตุจากการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านและสถานศึกษา และภัยจากอุบัติเหตุอื่น ๆ และที่สำคัญ ค่าเบี้ยประกันราคาก็ถูก เพียงวันละหนึ่งบาทกว่าๆเท่านั้นเอง โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มและมีประโยชน์มากๆเลยนะ
มันก็มีประโยชน์นะ แต่ไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี
อย่าประมาทเลยนะผู้กัน อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึง
ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง เราระมัดระวังตัวดีอยู่แล้ว
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้แล้ว
เราก็ดีขึ้นแล้วแต่ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยอะ
นี่เป็นค่ารักษาพยาบาลของนักเรียนนะคะ ส่วนนักเรียนอีกคนทำประกันไว้แล้วเลยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ทำไมค่ารักษาพยาบาลถึงแพงจัง ลุงนี้ฉันน่าจะทำประกันอุบัติเหตุไว้
นี่นายเห็นความสำคัญของการทำประกันอุบัติเหตุแล้วหรือยัง
เราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำประกันอุบัติเหตุไว้ ขอบคุณที่มาเยี่ยมกันนะ